ניצחוננו יהיה חד וברור.
เบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลปฏิเสธหยุดยิงในฉนวนกาซาจนกว่าตัวประกันทั้งหมด
הוא יעביר מסר לאויבינו.
ราว สองร้อยสี่สิบ คนที่ถูกฮามาสจับไว้จะได้รับการปล่อยตัวทั้งหมดก่อน หลังพบแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเป็นครั้งที่ สาม เพื่อขอให้อิสราเอลพักรบช่วงสั้นๆ เพื่อเหตุผลด้านมนุษยธรรม การสู้รบในฉนวนกาซา อิสราเอลยังระดมโจมตีทั้งภาคพื้นดินและทางอากาศต่อเนื่อง ทั้งกลางวันและกลางคืน ทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ นาย นับตั้งแต่อิสราเอลเริ่มบุกภาคพื้นดินวันแรกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หรือกว่า หนึ่ง สัปดาห์แล้ว ส่วนสภาพในฉนวนกาซา ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นถึงความเสียหายหนักในค่ายผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์มากาซี หลังถูกโจมตีโดยกองทัพอิสราเอล ชาวบ้านช่วยกันค้นหาผู้รอดชีวิตที่ถูกทับใต้ซากปรักหักพัง สำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาติ หรือ โอ เอช ซี เอช อาร์ ประเมินว่าจะต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท จึงจะสามารถช่วยชาวปาเลสไตน์ สองล้านเจ็ดแสน คนในฉนวนกาซา และอีก ห้าแสน คนในเขตเวสต์แบงก์ได้จนถึงสิ้นปีนี้ ด้านฮัสซัน นัสรารา ผู้นำกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน กล่าวเมื่อวานนี้ว่าศึกอิสราเอลฮามาสมีความเป็นไปได้ที่จะขยายเป็นวงกว้าง สร้างความขัดแย้งเพิ่มเติมจนบานปลายกลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคตะวันออกกลางได้ อย่างไรก็ตามผู้นำฮิสบอลเลาะห์ปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้ล่วงหน้าเหตุฮามาสบุกโจมตีอิสราเอลสายฟ้าแลบเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา อันเป็นชนวนสงครามอิสราเอลฮามาสในครั้งนี้ ทั้งนี้ยอดผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝั่งทะลุเกิน หนึ่งหมื่น รายแล้ว โดยกระทรวงสาธารณสุขในกาซารายงานชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพันสองร้อยห้าสิบ ราย บาดเจ็บกว่า สองหมื่น คน ส่วนอิสราเอลยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย